กูนึกในใจ หลักฐานกูไม่รู้แต่พฤติกรรมที่ทำอยู่ กสิกรไทยเนี่ยเขาเรียกลูกค้า แต่ศรีธัญญาเรียกคนไข้นะอาการที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย คือพูดแบบ อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ ป่วยเหรอ ไม่สบายป่ะ คือมันตลกอ่ะ อย่านะพูดดีๆนะมีนะหลักฐานนะหลักฐานเยอะนะ ขอประทานโทษทีโหนกระแสเขามีเวลาไม่ได้มากถ้าเกิดอยากจะเปิดหลักฐานนะกูแนะนำนะ มึงไปซื้อเวลาเลย มึงไปซื้อเวลาน่ะนะไม่ต้องทำแล้วไอ้ศูนย์ปฏิบัติธรรมส้นตีนเลยเนี่ยนะมึงไปซื้อเวลาเลยบอกช่อง3ขอซื้อเวลา5ชั่วโมงแล้วมึงคุยเอาพวกมึงมาออกรายการนะมาออกรายการกันกูมั่นใจว่ามีคนดูเป็นแสน เพราะอะไรคนจะเข้าไปคอมเมนต์ด่ามึงอะ กูอ่านคอมเมนต์ไม่มีเดี๋ยวจับสึกเอาออกซะไม่เอา มีแต่คนพิมพ์ทั้งนั้นเลยอะ ตายห่าละ จริงๆจริงๆพี่หนุ่มเขาสงสารเขาให้พูดไปกันแหละพอพูดไอ้นี่ก็พั่มเรื่อยเปื่อยเรื่อยเจื้อย พั่มแบบตัวเองก็ไม่ได้มีความรู้เสือกไปถามเขาด้วยนะ อาการพวกนี้แม่งเป็นอาการที่ อยากโชว์อ่ะ คือมันเป็นอาการของคนที่ อยากเป็นที่ยอมรับของสังคม อยากเป็นที่ยอมรับอยากจะเป็นเหมือนเขา ทำไมเขาถึงมีคนติดตามทำไมเขาถึงมีคนฟังเยอะ นะมันก็เลยกลายเป็นว่า เวลาที่ ไปที่ไหน ไม่มีใครรู้จักเราแต่ทำไมรู้จักมัน เข้าใจไหม บางองค์บางรูป เนี่ยพอมาฟังอาจารย์เบียร์ก็เลยไม่มาฟังกู นะลูกศิษย์ลูกหากูหายไปเพราะอาจารย์เบียร์มันก็เป็นแบบนี้อีกนะ เข้าใจป่ะคือมันมีหลายบริบทอะกับการที่มันเกิดขึ้นในสังคมอะนะ จริงๆ พี่สุจารีบอกว่าใครเห็นอย่าไปใส่บาตรไม่ได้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  พี่สุจารีอย่า พิมพ์แบบนี้ว่าใครเห็นสันติแล้วอย่าไปใส่บาตรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใครเห็นสันติให้หันหลังแล้วเดินไปข้างหน้าชีวิตคุณจะพุ่ง ไอ้ใส่บาตรอ่ะอย่าไปคิดเรื่องนั้นเอาว่าพอเห็นปุ๊บปุ๊บหันหลังเลยหันหลังเสร็จเดินไปข้างหน้าชีวิตเราจะมีแต่ความสุข เราจะเห็นภาพสวยงาม นะอย่าเดินไปเฉี่ยวมันอย่าเดินไปเฉี่ยวมันเท่าแหละ นะ นั่นแหละเขาพร้อมบวกตลอดอ่ะกูงงชิบหายเลยก็บอกเนี่ยแพรรี่ เนี่ยบ้านกันบ้านเดียวกันบ้านเดียวกันเป็นญาติกันแพรรี่แม่งหันหน้าไปเลยไม่มีญาติแบบนี้นะคะ <laughs> ไม่มีภาพแบบว่าไม่มีญาติแบบนี้นะคะไอสัตว์เขินว่ะเขินเขินมึงเขินเขิน มีเขินเว้ย นะระวังเนี่ย พิมพ์หัวเราะมาเดี๋ยวเขาจะขอไปเป็นญาตินะ ขาดรายได้เดือดร้อนเหรอนะ ก็มันเรื่องจริงอ่ะ โอ้โหแม่งกูโคตรปวดใจเลย นะ วันนี้ก็ดีใจนะได้ไปร่วมบุญกับอาจารย์เบียร์นะครับได้ไปร่วมบุญกับอาจารย์เบียร์ในการ ไปทำบุญให้กับหลวงพ่อพยอมนะที่ วัดสวนแก้วนะ เดี๋ยววันที่8เนี่ยก็ต้องส่ง8เนี่ย วันที่9เนี่ยกลับมาจากงานแต่งวันที่9วันจันทร์ส่งน้ำที่ประทาน2ขวดไปให้อาจารย์เบียร์ที่บ้านให้แกทานเกี่ยวเรื่องไขมัน ให้แกทานเรื่องเกี่ยวกับไขมัน จะส่งให้แกแบบเนี้ยเดือนละ2ขวด2ขวด แกดื่มทีละเป๊กทีละเป๊กก็สุขภาพเดี๋ยวก็ดีขึ้นไขมันเดี๋ยวแกก็ลดลงละนะ อะไรที่ เราเห็นแล้วเรา รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดี เราก็จะทำให้เพราะผมเชื่อว่าถ้าเกิดอาจารย์เบียร์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แกก็น่าจะช่วย นะทนุบำรุงศาสนาไปได้อีกเยอะนะครับนะแล้วก็ขอบคุณหลายๆคนด้วยนะผมบอกเลยว่าตอนนี้น้ำที่ประทานแม่ง ผมบอกเลยว่าผมเปิดเช้ามามีแต่คนเข้ามาดูเข้ามาอะไรตลอดเลยอะ จริงๆ เข้ามาถามเข้ามาอะไรแล้วก็สั่งกันแบบกระจุยกระจายมากคนกินอยู่แล้วก็สั่งเข้ามาแต่ผมต้องบอกก่อนนะว่าน้ำที่ประทานเนี่ยไอ้น้ำสมุนไพรที่ช่วยเรื่องเกี่ยวเรื่องของไขมันในเลือดช่วยระเบิดไขมันที่มันอุดตันที่ไม่สามารถออกมาได้ของร่างกายเนี่ย นะมันจะทำให้คุณเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นใครที่นอนไม่หลับใครที่มีประจำเดือนมาไม่ปกติกรดไหลย้อนเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจกูแนะนำเลย ถามคนที่กิน ถามคนที่กินก่อน800มิลลิลิตรพร้อมค่าส่ง นะ500 บาทขวดละ450 บาทแต่ผมมาเก็บค่าส่ง50 บาทซึ่งผมออกส่วนเกินทุกวันแต่ผมมีความสุขผมยังออกได้อยู่นะ ต้องเข้าไปทักที่บ้านเขียวนะใครพิมพ์บ้านเขียวมาทีนะ ใครพิมพ์บ้านเขียวมาทีไม่มีตะกร้าครับ เรียกขายแบบให้พี่ๆน้องๆ กินดีมากถามทุกคนเลย นะ แม่งถ่ายออกมาทิ้ง สุดอะ สุดสุด ใครพิมพ์บ้านเขียวมาหน่อยเดี๋ยวแขวนบ้านเขียวเขียนว่าน้ำทิพย์ประทานเลยนะแล้วก็ชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาเลยนะ จะได้ไม่ต้องพิมพ์บอกนะ อ่ะนี่บ้านเขียวเดีย นะทานดีมาก แล้วก็ไม่ต้องมันเหมาะมันควรนะคือความ เขาเรียกว่าการที่เราจะยกตัวอย่างหรือการที่เราจะบอกอะไรในบางเรื่องเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างหนึ่งนะ มันไม่ได้เกิดจากกระแสนะ มันเกิดจากการได้เข้าไปสัมผัสนะเว้ย อย่างอาจารย์เบียร์เนี่ย ตอนที่เขาดังๆแรกๆผมก็ไม่ได้ไปสัมผัสเขานะ ผมไม่ได้ไปสัมผัสเขาจริงๆแต่พอเราผมเลื่อนไปอ่ะ ในบ้านแดงอ่ะนะ เฮ้ย คนคนนี้เขาเป็นใครวะ ก็ลองเข้าไปฟังดูพอไปฟังเสร็จจริตมันตรงกันดีว่ะ ว่ะกูเข้าใจแบบคือฟังไปด้วยธรรมะก็ได้ นะความสบายใจหัวเราะกูก็ได้น่ารักดีว่ะอะไรแบบนี้ก็เลยเริ่มเว้ย อ้าวตายแล้วกูลืมกดกล่องเลยโอ้ยเหี้ยพันเหรียญ กล่องหายไปแล้วด้วย ต้องเข้าไปในบ้านเขียวค่ะหนูขา เข้าไปในบ้านเขียวเดี๋ยวพี่เดียพิมพ์ให้นะ D.LOVE 168นะ นี่จ้ะ นะ น้ำทิพย์ของหนูส่งหรือยังคะพี่โอน่าจะส่งไปแล้วเมื่อกี้นี่แหละอยู่ที่12กล่องเมื่อกี้แหละ นะเข้าไปฟังคือเดี๋ยวจะบอกแบบนี้นะ เข้ามาที่บ้านเขียวจ้ะ ID Line เนอะนะ ใครพิมพ์ ID Line เนี่ย ID Line บ้านเขียวพี่เดีย นี่ปักหมุดอันนี้เนี่ย D.LOVE 168เขียนน้ำทิพย์ประทานจำนวนขวดแล้วก็ชื่อที่อยู่เบอร์โทรชื่อที่อยู่เบอร์โทรส่งมาเลยนะ คือเดียจะบอกแบบนี้ นั่นคือจุดเริ่มต้นนะ แล้วหลังๆเนี่ยผมเห็นอาจารย์เนี่ยแกออกรายการโหนกระแส ผมก็เลยมองว่า เฮ้ย นอกจากมหาหมีแพรรี่ ก็ผู้ชายคนนี้ ทำให้กูเข้าใจธรรมะได้ดีและไวขึ้น คิดแค่นั้นจริงๆไทรอยด์ทานได้ครับทานได้ครับนะ ทานได้ครับ นะมาเป็นน้ำสมุนไพร 100% อ่ะทานไงครับสบายใจได้คุณไม่ต้องกลัว กินเข้าไปแล้วอ่ะพอเรามันถ่ายออกมาพี่จะตกใจเพราะมันถ่ายออกมานะมันจะเป็นแบบของเสียที่มันตกค้างในร่างกายอ่ะ เอาง่ายๆว่าถ้าพี่มีขยะที่บ้านพี่วางไว้ประมาณเดือนหนึ่งไม่มีรถขยะพี่ว่าเหม็นไหมไอ้ตัวเนี้ยมันไประเบิดไขมันกับของเสียที่ร่างกายไม่ได้ขับมากดออกมาหมดเลย มีแอดมินไหมมีครับมีเยอะด้วยแต่พอดีแอดมินลางานนี่ลามา3 ปีแล้วไม่ได้กลับมาพี่ทัศนียา ทักไปที่น่ะบ้านเขียวอ่ะมาอยู่ในเครื่องนี้เดี๋ยวหลังจบจากไลฟ์สดผมจะเข้าไปทัก จบไลฟ์สดเดี๋ยวจะเข้าไปทักเลย มีไป300-400 คนนะแต่พอดีมันลางานมา3 ปีแล้วไม่มากันสักคนเลยนะ ตอนเนี้ยที่ผมมีก็คือผมมีแอดมิน300กว่าคนคนแพ็คของประมาณเกือบ1,000 คนแต่ลางาน นะในช่วงประมาณ 3-4 ปีเนี่ยผมก็ เนี่ยบอกแล้วก็ ตอบเองแพ็คของเองส่งเอง นะครับ พูดทุกวันนะกูเรื่องนี้ ทุกคนก็บอกว่ามีไหม ฉะนั้น อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนเราทำ MOU ก่อนนะ MOU ก่อนนะ ผมทำทุกอย่างเองทั้งหมด เพราะผมมีความสุข มันก็จะมีอยู่2ประเภท ประเภทแรกคือ ส่งของไม่ครบถ้าเกิดสั่งหลายอย่างกับ ส่งของเกิน มันเป็นเรื่องปกติของเดียนะโอเคไหม เวลาส่งของเกิน ถือว่ายกประโยชน์ให้ไม่ต้องเอากลับคืนมาให้ผม นะแต่ถ้าเกิดส่งของขาด บอกได้เดี๋ยวจะส่งให้ใหม่ ก็ถือว่ากูเปลืองค่าส่งไปไม่เป็นไร ถ้าผิด ส่งให้ใหม่เลยแต่ถ้าเกินเอาไปเลยยกประโยชน์เข้าใจป่ะนิสัยผมเป็นแบบนี้ นะ นี่เขาเขียนว่าอะไร ส่งขาดส่งเกินเป็นปกตินะโหนกระแสวันนี้ ออกแนวพระปีนเสาเขาเป็นเพื่อนกันพี่ซีซีเขาเป็นเพื่อนกันเขาเป็นเพื่อนกัน ตอนสันติให้สัมภาษณ์ไทยรัฐอยู่ค่ะตอนนี้เหรอ ก็ไม่ได้อะไรนะครับพี่ไทยรัฐกูบอกเลย เดี๋ยวก็จะมีอารมณ์แบบนะใช้ขนส่งอะไรแฟดค่ะ ใช้แฟดค่ะแต่ถ้าเกิดอยู่ใกล้ก็จะไปส่งให้นะ เช่น อยู่ตรงบางสีเมือง อย่างเงี้ย กูไปส่งให้ได้ นะไปส่งให้ได้เพราะว่า มันใกล้บ้าน นะแล้วที่บ้านก็เปิดร้านอาหาร ใครอยากจะมากินก็บอกได้ ได้ค่ะเคเต็มเลยจริงป่ะไอ้เหี้ยเอกฉันท์นะสิเขาเรียกคุณเหรอ คุณสันติพิดาสวัสดีค่ะ นะ เนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมคนพวกนี้มันไม่อ่านคอมเมนต์วะ มึงไม่เคยคิดจะอ่านคอมเมนต์เหรอวะว่าคอมเมนต์ที่เขารู้สึกกับคุณสังคมเขารู้สึกกับคุณเขารู้สึกแบบไหน ไม่เข้าใจเลย ทักมาแล้วค่ะเชียงใหม่ค่ะพี่เจ้าหญิงค่ะได้ค่ะ ไกลสุดผมอะคือปัตตานี ไกลผมอะนะสันติไม่มีสติครับ <laughs> พี่เก่งวินเทจนะ จริงๆมึงต้องหัดอ่านคอมเมนต์บ้างนะฮะ แล้วพออ่านคอมเมนต์เนี่ยขอกรุณาเรื่องหนึ่งได้ไหม อ่านแล้วอย่าอ่านแค่อ่านเลยนะ ช่วยกรุณานำสิ่งที่เราเห็นในคอมเมนต์เนี่ยกลับไปปรับปรุง มันจะได้อยู่ในสังคมได้ ไม่งั้นมันอยู่ในสังคมไม่ได้เข้าใจป่ะ อยากจะด่าพระแต่กลัวบาปส่งมาเดี๋ยวกูด่าแทน มันไม่ใช่พระ กูไม่รู้สึกว่ามันเป็นพระเดี๋ยวกูด่าแทน นะถ้าเกิดใครรู้สึกว่าในการด่าสันติและบาปนะส่งมาเดี๋ยวกูด่าให้เพราะว่า คุณจะไม่ต้องบาปเดี๋ยวกูบาปแทนเอง นะเป็นการบาปแบบบริสุทธิ์ ไม่ตั้งใจนะแต่เรารู้สึกว่าคุณทำไม่ดีกูก็ต้องพูดว่าไม่ดีอันไหนที่ดีกูจะบอกว่าดีอันไหนที่ใช่กูก็จะยอมรับแต่สิ่งที่ทำในรายการโหนกระแสวันนี้กูดูแล้วมันไม่ดี ดูแล้วมันไม่เหมาะไม่ควร การเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยต้องเป็นเหมือนพระวัฒนากับพระสมบูรณ์ซึ่งเป็นพระรุ่นพี่ที่เขาก็แสดงให้เห็นอยู่ว่าพฤติกรรมในการที่จะอยู่หน้าสื่อหรืออยู่แบบไหนคุณจะต้องสำรวม เข้าใจไหม ไม่ใช่คุณแม่งมาถึงเสร็จไงพูดมาดีๆนะมีหลักฐานนะ มีหลักฐานมัวแต่ชี้หน้าทำไมชอบชี้หน้าวะ เป็นอะไรมากหรือเปล่า ศึกมาเป็นนักเลงดีกว่าชอบบวกไม่เหรอ ชอบบวกนักมาเลย มีคนน่ะที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์หรือลูกศิษย์หรือคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกศิษย์อาจารย์เบียร์เขาอยากจะบวกเหมือนกัน บวกเก่งเหรอ เก่งคณิตศาสตร์เหรอชอบบวกใช่ไหม จริงๆแสดงตัวแสดงอะไรไม่สำรวมไม่ ให้ความรู้สึกว่าเป็นพระเป็นเจ้าเลย บ้าบอ เอะอะอะไรก็จะพูดไปเรื่อยอ่ะไปนั่งบอกอาจารย์เบียร์เลอะเทอะกูนั่งดูอยู่เนี่ยกูว่ามึงอะเลอะเทอะ มึงอะโคตรเลอะเทอะเลย อะไรวะเดี๋ยวก่อน คิดยังไงกับทีมเอเวนเจอร์พระ เอาแบบใจจริงเลยนะ ก่อน ที่ จะเป็นอเรนเจอร์ในการที่จะมาคิดจะปกป้องพระพุทธศาสนา กลับไปย้อนดูคลิป ที่ตัวเองลงหรือคลิปที่ตัวเองไลฟ์ก่อน ว่าเหมาะหรือเปล่า ว่าเหมาะว่าควรหรือเปล่า นะไปดูตรงนั้นก่อนนะแล้วค่อยว่ากัน นะถ้าไปดูแล้วจะเป็น adventure จะอะไรเนี่ยนะพูดตรงนะ ออกมาเลยสึกออกมาเลยไม่ต้องไปกินข้าวฟรี อยู่ห้องฟรีแอร์ฟรีน้ำฟรีไม่ต้องนะ สึกออกมา สึกออกมาต่อสู้เลย จริงๆ อย่ามาต่อสู้ในคราบเนี่ยผ้าเหลืองอย่างเงี้ยมันเปลืองข้าวเปลืองน้ำเปลืองไฟ อยู่ฟรีกินฟรีจนนานจนลืม นะ พระเนี่ย เขาต้องมีเมตตา อยู่บางสีเมือง59พี่ มารยาบางสีเมือง59วัดสลักใต้ นะสวัสดีแม่ปุ๊ก นะ คือเดียจะบอกแบบนี้คือ ผมไม่ได้รู้สึกว่าพระสี่รูปเนี้ย เขาต้องการที่จะมา ปกป้องพระพุทธศาสนาแบบจริงจัง แต่ผมว่าเขาออกมาเพื่ออยากจะได้แสงจากอาจารย์เบียร์มากกว่าอันนี้คิดเองนะ ผมคิดเองนะเว้ย ขอบ้านเขียวอีกครั้งหนึ่งพี่สุบอกบ้านเขียวอีกหน่อยหนึ่ง นะ ขอบ้านเขียวอีกหน่อย จริงๆนะ อยากดังไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยหรอกอิจฉาเขากูไม่อยากจะพูดพอกูพูดดีๆก็ดูเหมือนไม่จริงใจอ่ะ จะให้กูมานั่งพูดแบบว่า แบบ จะให้พูดยังไงดีอะ พูดแบบ เดี๋ยวไอ บ้านเขียวดีจุด LOP ลงไปจะให้พูดแบบ นั่นมากก็รู้สึกว่า เสนียดปากเหมือนกันนะบางครั้งเราพูดเองแม่งก็เรารู้สึกไม่ดีนะ ไม่อยากจะพูดหรอก แต่แค่บอกว่า จะให้ต้องมานั่งพูดแบบ วันนี้ญาติโยม ที่อยู่ในไลฟ์ของเดีย